อะไร
มีลายเซ็นของพวกเราสามคนพร้อมกับเขียนว่ายูเอนัสคลินิก
ครับ
เวอร์ชันล่าสุด
ฮะเป็นคุณเปลี่ยนลายเซ็นเหรอ มันจะมีเวอร์ชันล่าสุดด้วย
เวอร์ชัน เวอร์ชันล่าสุด
อ่า
ใช่
นี่เลยอ่ะถ้าไม่มีเพิ่มเติมแล้วนับเขาดาวแล้วนะคะ ลูกค้ารีบนิดนึงเนาะนับสิบค่ะ
ครับผม แต่ว่าเรายังคงไม่หยุดแจกหลังจากพวกเรากลับไปก็จะแจกต่อ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนุ้ยเหลืออีกรอบหนึ่งใช่เดี๋ยวแจก
อ่า
อ๋อ
ให้อีกรอบหนึ่งรอบหกโมง
แจกต่อ เผื่อคนแบบขี้อายเขินไม่กล้าขึ้นเวทีแบบตื่นเวทีอย่างเงี้ย
จ้ะ
รับข้างล่างได้ครับผม
ได้รับด้านล่างได้เหมือนกัน
อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายฮะไม่มีค่าใช้จ่ายเดินขึ้นมามี
อ่ะ อืม
บัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมเขาเรียกบัตรอะไรนะ
บัตรเครดิต
บัตรเครดิต
โอเค
แล้วก็อะไรนะสลิปเงินเดือน
ไม่ใช่
ไม่เอามาทำไมครับ
ใบเสร็จ
ใบเสร็จ
ใบสินค้าเออสลิปใบ
ใบเสร็จ
เออ
เสร็จ ห้าพัน บาทก็ขึ้นมารับได้เลยครับ
ใช่เลย
แบบเราเดินช้อปปิ้งเสร็จแล้วเอ้ย
ครับ
เงินถึงนี่หว่า
เออ
ห้าพัน
ห้าพัน พอดีเป๊ะเหลือถ้าหรือถ้าเกิดว่าขาดอยู่สิบห้าบาทเราอนุโลม
ใช่
ใช่
อ่าได้
เราให้ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทเราให้นะ
ไปเก้าพันได้ไงเมื่อกี้บอกห้าพัน
แต่เก้าห้าพันไม่ใช่หรอ
สี่พันก็พอ
สี่พัน
สี่พันเก้า อะไร
วันนี้ขอโทษวันนี้ตื่นเช้าไปหน่อย
หรอกี่โมงเช้าสุดกี่โมง
วันนี้ตื่นเจ็ดโมงนะ
อันนี้คือเช้าของคุณแล้วเจ็ดโมงตื่นมาทำอะไรบ้างคะ
เช้าแล้ว ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็อาบน้ำแล้วก็รอแต่งหน้า
อ่าแล้วแล้วมานี่เลยไม่ได้มีงานต่อก่อนหน้านี้ไม่มีเลย
มาทำงาน วันนี้เลย ไม่มีครับ ไม่มีครับ
เช้าสุดเจ็ดโมงเช้าสุดกี่โมงคะพี่เบน
หกโมงสี่สิบห้าครับ
เอาเอาเขาตื่นเช้ากว่าคุณเขาเขาขิดคุณแล้วนะตื่นกี่
นิดนึง
หกโมง
โมง
หกโมงสี่สิบสี่ครับ
เขาตื่นเร็วกว่าคุณหนึ่งนาทีค่ะคุณแพ้ไปคุณยูโรชนะ
เออ ผมแพ้
เช้าสุด
ผมแพ้ผมแพ้
นี่แค่เริ่มต้นยังไม่เริ่มนะเริ่มเริ่มท้อแล้ว
ฮะ
เอ็ม ซี เริ่มท้อแล้วอ่ะมีเพิ่ม
ฮะ มีมีเวลาให้ผมพร้อมสักแปดสิบนาทีไหม
มี
แบบยาวๆเลย
มี เดี๋ยวทิ้งเวทีไว้ให้คุณเลยกับ เอฟซีตรงนี้ได้หมดเลยเออนะคะแต่ตอนนี้ถ้าไม่มีใครมารับแล้วปิดแล้วนะคะนับห้าค่ะมีใบเสร็จ
โอเค ได้
ห้าพัน บาทไหม หรือบัตร credit card สองใบก็ได้นะคะบัตร credit card สองใบก็ได้นับสี่ค่ะ นับสาม
โอ้สวย
เร็วนับสอ
สวย
ง
เออมุมนั้นดี
อ่านี่
มุมนั้นดีมุมนั้นดีได้ครบคนไหมนั่นน่ะ
ครบครบ
เออสว
อ่านับสองแล้วสุดท้ายถ้าไม่มีแล้วขออนุญาตปิดเนาะไม่มีแล้วเนาะโอเคขออนุญาตปิดการแจกของรางวัลจ้า
ย ครับ จ้า
โอเค ขอบคุณด้วยนะคะอ่ะมาร่วมพูดคุยนิดนึงนี่เพิ่งตื่นมาไม่ได้มีงานมามุ่งมาที่ยูเรนัสคลินิกอย่างเดียวเลยโคราชเลยใช่ไหมคะ
มึง
ใช่ครับ
น้องน้องคนนั้นภาวนาให้เรามองเห็นเขาเห็นนั้น
คนไหนคะเสื้อสีอะไรคะสันอะไรเอ่ย
สวดมนต์ใหญ่เลยขอให้มองมาทางนี้ขอให้มองมาทางนี้
ใช่
เขา
ยุวกาชาดไงใช่ไหม
ใช่ใช่
ฮะ
เขาเขาเรียกชุดยุวกาชาดได้เปล่า
อ๋อ
เออ
ใช่ไหมเนนารี
ไม่ใช่
เนนาลี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วยอะไรอ่ะ
อากาศลูกเสืออากาศ อ่าลูกเสืออากาศที่รู้จัก
อ๋อ
ไม่รู้จักอ่ะมีจริงเหรอ
รู้จักนี่
อ๋อ
สมหวังเลย
มีลูกเสือสามัญ
อ่ะ
ลูกเสือสำรอง
อ่ะ
ลูกเสืออากาศ
อ่ะ
แล้วก็ลูกเสืออะไรอีกลูกอันหนึ่งอ่ะ อะไรนะ
ลูกเสืออวกาศอะแถว
ลูกเสืออวกาศไม่ใช่
ไม่มี
เนตรนารี เนตรเนตรนารี
ไม่ใช่ อ่ะตอนนี้เราไปเนตรนารีแล้ว
ไม่ใช่
เก่งมากลูกอ่ะอ่ะ
เอามารับรางวัลมารับรางวัล
โชว์ความสามารถ โชว์ความสามารถลูกเสืออากาศลอยอากาศมาเลยลูก
เฮ้ยอย่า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 โอ้โหเขาไม่เล่นกันถึงชีวิตหรอกเอาเรา คุยกันสนุกสนานก็พอแล้ว
อ่าครับ
น้องบอกเล่นแบบนี้ก็ตายฟรีนะคะเออนะคะเดี๋ยวลงหน้าหนึ่งด้วยอ่ะเอาแล้วเดี๋ยวมาร่วมพูดคุยกันนิดนึงนะคะโอ้โหกรุงเทพอากาศหนาวไหมคะ
อ่า ครับ
หนาวครับ
อุ้ย ไม่หนาวนะ
อ้าวอ้าวเดี๋ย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 ว
เอา ไหนมา คนละที่เหรอ
นั้นคำตอบกันก่อนหนาวไหมคะ
หนาวครับ
จริงเหรอ
ไม่หนาวไม่หนาว
ไม่หนาว
คนละโซน
กลางๆครับ
หรอแต่ที่นี่เย็นแล้วนะที่นี่เย็นแล้วดีมาก
อ่ะที่นี่เย็นแล้วลง
พี่ดูเหงื่อผมสิ
คุณใส่ชุดหนังไง
อ๋อ
เออนะคะแน่นอนว่าพออากาศเย็นเนี่ยผิวนงผิวหน้า